ของปู่ก็เข้าอยู่บ่
เขา
ครับ เอ้ยเลขมันคือจะวนมาแต่ตัวเก่าๆแต่ปู่
นี่ก็เลขเก่าที่ออกเก่าอยู่
ปู่ก็คิดว่ามันสิมาตัวเก่าอีกอยู่
ว้าวโอ้โห
นมัสการครับปู่
สาธุ
มีไงที่บ่ได้เด้อ พญาที่เพิ่นค้านเลขเก่า ออกมาแล้วเป็นจังไดล่ะบาดนี้
มันจะออก 64 เลขมา
ยังกับปู่
อยู่
ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ไม่รู้อยู่ไหน ไอ้นี่นี่แต่งไปงานสสสเขานั่นแหละ
ปู่บอกมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ 64 เม็ดเดียวปู่ว่า
มาอีกแล้วบอก 64 ปู่
64 40 03 นั่นเลขบนนี่หรอก
64 40 03
ที่ว่ามานั่นคือถือแต่ 64 ตัวเดียว
ตัวไหนก็ย่ามันน่าขอให้มันเข้า
อีหลี
<laughs>
เลขเราว่ามาอันนั้น
นี่เท่านี้เลขนี่บนนี่
นี่นี่นี่
เก็บก่อน
เลขสามตัวเอาสองคู่กันเอาสามคู่กัน 640
เอาคนสุรินทร์นี่เอาไปกิน เทใส่
ผมอยาก
กินยามใดของบ่
น้ำดื่มสมุนไพรเด้อ น้ำดื่มสมุนไพรนะครับ
มักตัวใดแฮงปู่ ในหลายๆ ตัว
มัก 46
มัก 46 ตัวเดียว
46 40
46 กับ 40
ตัวเก้า ตัวกันมันก็ 9 90 นะ
ตัวกันนี่หยังก็ปู่
90
90 46 40 ตัวกัน 90
เลขล่างมักคู่เดียวคือ 46
โอ้ เน้นล่าง
ล่าง
ลอตเตอรี่
เลขล่างตัวเดียวมัก 46
มักตัวเดียวเลยเหรอ
บ่
เออ มันหลายคู่อยู่ มักคู่เดียว
มัก 46 ตัวเดียว งวดนี้ เอ้า 90 90 เป็นเลขมักคือกันบ่
ก็ผมเนี่ยฝันมันเกิดฝัน
โอ้ เลขฝัน เลขฝัน 90
ฝันเห็น
เลขฝัน 90
บ่หลายตัวหรอก สามหางเขียนไว้ คัดเบิ่งแล้วมันสิได้รู้สามหางเท่านั้นตัวนี้
หกไหน 62
เลขบนมันสิมีแปดคู่น่ะ มันสิเด่นอยู่ตัวนี้ ตัวนี้
นี่ นี่ผมเขียนไอ้ตัวใหญ่ๆ นี่ ให้ปู่เว้าให้แน่นี่
มันสิไหนตัวมัน
ฮะ
สิใส่ให้
โอ้
สิตั้งใจให้
เดี๋ยวปู่หันหัวไปหาปู่
สิให้ตัวเด่น สิให้ตัวเด่น
บ่ได้เอาปากกาแดงมาไหม มีบ่ เพชร มีปากกาแดงไหม
ปากกาแดงมา ปากกาเขียวก็คงหูแล้ว
กัดนิ้วมา เพชร
เอาไอ้งวดวันที่ 16 กันยานี่ ปู่เลขสามตัวก่อน เดี๋ยวจะพาเอาทีละ 426 840 820 830 690 840แล้วก็630
วงเอาก็ได้
เห็นเอาจะหมดแล้วนี่
ตัวสามตัวนี่ปู
ตาม
เน้นให้แน่
สามตัวมันไม่อยู่ คู่นี่หรอกคู่เอกคู่นึง
ครูเอก
ครูเอก
630หรอ
426
630มันอยู่ข้างล่าง ไอ้นี่ครูเอกบ่
ตัวสิมันเด่นกว่าขาว ไอ้640หรอ
หกนี่อยู่ใกล้ๆ630น่ะ
มันจะ8 6 9 0
640บ่มีแล้วสั่น
ตัวเด่นบ่เอา
โอ้ยตัวเด่นบ่เอาเขียน
อืม
สองคู่นี่แหละ ตาคู่นี่อันนี้ใครมีสิทธิ์โปรโมนี่
แล้วก็640บ่
40กับ30เป็นตะล่อง
อ๋อ640
แต่นี่ตัวเดียวแล้วนี่ล่างบ่ต้องเล่นตัวอื่น
ไม่ต้องเรียนตัวอื่น
งวดนี้นี่บ่ทั้งหมด
หมดนี่ละ
8โต้นี่ให้ซื้อแค่64นี่บ่
ซื้อล่าง
อ๋อไอตัวนี้คือเลขบนเนาะปู
ล่างเลย
ไอเลขล่างนี่สองขุมนี่บ่09กับ64นี่บ่
นั่นละ
ฟาดหดหนักๆเลย64
คือก็ไม่เคย
จำเขาเขียวซื้อได้บ่ปูนี่64นี่
ฮะ ไปท่านนะ
ไอ้นี่บนปูเน้นที่ 40 62แล้วก็52
ตามโต เพราะนั่นนะ
เอาแข็งๆก็นั่นได้บ่ปู
แถมก็ยังก็ตัวเดียวมากตัวเดียวก็ตัวนี้แหละ
มาตัวเดียวเลย
หันหน้าให้ปู่ขึ้นเขียนจังซี่นี่เออ
เอาแข็งๆตัวเดียวเลย
หกมันที่มาหกบนหกล่างนะ
อ๋อ
โอ้หกบนหกกลาง
แม่นผมก็มักน้ำปูอยู่6บน6ล่างนี่
งวดนี้คือให้ถ้าเว้าเลขวิ่งก็คือให้วิ่งหกแม่นบ่ปู่
วิ่งหกตัวเดียวเลยวิ่ง
อืม
เจ็ดเลยหกตัวเดียว
เขียนให้แน่
หกตัวเดียว
อืม
บนล่างเลยเอา
จมกระถาใส่ในปูให้มันมา
เขาแล้วเลย
6บน6ล่างเลยบ่ ว้าย
ไม่ใช่หรอก
เลขวิ่งปู่บ่เคยพลาดเด้
วิ่งตัวเดียวเลยวิ่งไป
ให้วิ่งตัวเดียวแต่ว่าหาจับคู่ใส่เอง
วิ่ง 6ตัวเดียวหมดปู
วิ่งตัวเดียวมันบ่ค่อยหลุดนะ
แคนถ้าข้างบนนี่ซื้อ62ข้างล่างซื้อ64
ของบ่มีหักเนาะ
ของบ่มีหัก โอ้ยจะมันคักอยู่
ปู่เสือ
ปูเสือ
ปู่เสือแต่ก่อนนี่สายเขมรเดี๋ยวนี้เศร้าให้เว้าแล้ว
640นี่ 640 ขาดตัวหนึ่ง
แมน
เขียนว่าหก
ยานบิณฑบาตบ่ได้กิน
ย่านมือพาอะไรกิน
หกสี่ศูนย์เหรอ
เอา
ไอ้เหลือ 640
ปู่เสือสายเขมร
เขียนบางใดเนาะ
ศูนย์เขียนมาให้เลย
แต่ว่า
ปูบอกว่าเน้นๆเลย
เดี๋ยวนี้บ่ให้ซื้อสายเขมรแล้วนะครับ
ก็
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับ
640
ตัวนี้
อืม
6ไหน62
เลขบนมันถึงแปดคู่หนึ่ง มันถืออยู่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ผมเขียนไอ้ตัวใหญ่ๆนี่ให้ปูเว้าให้แน่นี่
มัน มันสีไหนก็มัน
ฮะ
ใส่ให้
โอ้เอา
อืม
สิขีดตั้งใจให้
เดี๋ยวปูหันหัวไปหาปู
สิให้ตัวเด่น สิให้ตัวเด่นสิให้ตัวเด่น
บ่ได้เอาปากกาแดงมาไหม มีบ่เป็ดมีปากกาแดงไหม
ก็เหลืองมาก
ไม่มีค่ะ
ก็เขียวก็คงหัว
กัดนิ้วมาเพชร
อืม
เอาไอ้งวดวันที่16กันยายนนี่ปูเลข3ตัวก่อน เดี๋ยวจะเฝ้าที่ละ 426 840 820
วงเอาก็ได้
830 690 840 แล้วก็ 630
เห็นเอาจะหมดแล้วนี่
ตัวสามตัวนี่ปู่เน้นให้แน่
สามตัวนี่มันมีอยู่ คู่นี่แหละ คู่เอก
คู่เอก คู่เอก เออ
630 เหรอ
630 มันอยู่ข้างล่าง เออ ไอ้นี่คู่เอกบ่
ตัวสิมันเด่นกว่าเขา ไอ้ 640 เนาะ
หก นี่ เออ อยู่ใกล้ๆ 630 น่ะ
นี่จะ 8 690
640 บ่มีแล้วซั่น
ตัวเด่นบ่เอา
โอ้ย ตัวเด่นบ่เอา เขียน เขียน เขียน
สองคู่นี่ล่ะ ตาคู่นี่ อันนี้ ไอ้มีสิทธิ์กว่าหมู่นี่
แล้วก็ 640 บ่
40 กับ 30 เป็นตัวรอง
อ๋อ 640
อันนี้ตัวเดียวเลยนี่ ล่างบ่ต้องเล่นตัวอื่น
บ่ต้องเล่น
งวดนี้นี่บ่ ทั้งหมดแปดโต้นี่ให้ซื้อแค่ 64 นี่บ่
ซื้อล่าง
อ๋อ ไอ้ตัวนี้คือเลขบนเนาะปู่
ล่างเลย
ไอ้เลขล่างนี่สองขุมนี่บ่ 09 กับ 64 นี่บ่
นั่นล่ะ
ฟาดหดหนักๆ เลย 64
คือก็ไม่
จ้ำข้าวเขียวซื้อได้บ่ปู่นี่ 64 นี่
เอาไป
ไอ้นี่บนปู่เน้นที่ 40 62 แล้วก็ 52
เพราะนั่นนะ
เอาแข็งๆ ก็นั่นได้บ่ปู่
แข็งก็นั่นก็ตัวเดียว มักตัวเดียว
เออ มักตัวเดียวเลย
หันหน้าให้ปู่ขึ้นเขียนจังซี่นี่ เออ
เอาแข็งๆ ตัวเดียวเลย
มันสิมาหกบนหกล่างนะ
อ๋อ
โอ้ หกบนหกล่าง
แม่น ผมก็มักนำปู่อยู่หกบนหกล่างนี่
งวดนี้คือให้ ถ้าเว้าเลขวิ่งก็คือให้วิ่งหกแม่นบ่
วิ่งหกตัวเดียวเลย วิ่ง เขียนเลยหกตัวเดียว
เขียนให้แน่
หกตัวเดียว
บนล่างเลย
เอา จมคาถาใส่ในปู่ ให้มันมา
เอาแล้วแล้วเนาะ
หกบนหกล่างเลยบ่ ว้าย
เลขวิ่งปู่บ่เคยพลาดเด้
วิ่งตัวเดียวเลย วิ่ง
ให้วิ่งตัวเดียว แต่ว่าหาจับคู่ใส่
วิ่งหกตัวเดียวเหรอปู่
วิ่งตัวเดียวมันบ่ค่อย
แคนๆ ถ้าข้างบนนี่ซื้อ 62 ข้างล่างซื้อ 64
ของบ่มีฮากเนาะ
ของบ่มีฮาก โอ้ย จะมันคักอยู่
ปู่เสือ
ปู่เสือ
ปู่เสือแต่ก่อนนี่สายเขมร
640 นี่
เดี๋ยวนี้เซาให้เว้าแล้ว
แม่น ย่านบิณฑบาตบ่ได้กิน
ย่านบิณฑบาตบ่ได้กิน เอ้า
ไอ้เหลือ 640
สายเขมร
เขียนตรงไหนเนาะ เออ ปู่บอกว่าเน้นๆ เลย
สายเขมรแล้วนะครับ
40
นะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้เรา